ในโลกของรถมอเตอร์ไซค์เล็กที่เน้นความประหยัดและความทนทาน Honda CD70 ถือเป็นหนึ่งในรุ่นที่อยู่ยงคงกระพันมายาวนานหลายทศวรรษ และในปี 2026 นี้ Honda ก็ยังคงไม่หยุดพัฒนานำเสนอ Honda CD70 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่คงเอกลักษณ์เดิมไว้ แต่มีการปรับปรุงหอลายจุดให้ตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคใหม่มากยิ่งขึ้น Honda CD70 ปี 2026 ยังคงเอกลักษณ์ของดีไซน์คลาสสิกที่ดูเรียบง่ายและใช้งานได้จริง ตัวถังยังคงมีความบางและเบาเพื่อความคล่องตัวในทุกสภาพการจราจร โดยเฉพาะในเมืองใหญ่และสำหรับรุ่นใหม่นี้ Honda ได้เพิ่มลวดลายกราฟิกใหม่บนตัวถังให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น โดยที่ยังไม่ทิ้งกลิ่นอายความวินเทจที่หลายคนชื่นชอบ หนึ่งในจุดเด่นของ CD70 คือเครื่องยนต์ที่มีความทนทานและในรุ่นปี 2026 นี้ Honda ยังคงใช้เครื่องยนต์ขนาด 72 cc 4 จังหวะแบบสูบเดียวที่ปรับปรุงระบบการเผาไหม้ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แม้กำลังอาจไม่ได้หวือหวาเหมือนรถสปอร์ต แต่จุดแข็งของ CD70 คือความประหยัดน้ำมัน ซึ่งในรุ่นใหม่นี้ Honda เคลมว่าสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้สูงถึง 80 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวถือว่าเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนที่ต้องการรถใช้งานประจำวัน หรือสำหรับคนที่ทำงาน Delivery ที่ต้องขับขี่ทั้งวัน ระบบเกียร์ยังคงเป็นแบบธรรมดา 4 สปีด ซึ่งเหมาะกับคนที่ต้องการควบคุมรอบเครื่องยนต์ด้วยตนเอง และช่วยให้การบำรุงรักษาทำได้ง่าย ไม่ยุ่งยากนอกจากนี้ระบบคลัตช์แบบมือช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล และลดความสึกหรอของเครื่องยนต์ในระยะยาว เฟรมของ CD70 ยังคงเป็นแบบ backbone ที่แข็งแรงทนทานน้ำหนักรถรวมเพียงประมาณ 82 กิโลกรัมทำให้เหมาะกับทั้งผู้ชายและผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยทำงานหรือผู้สูงอายุก็สามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจ ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบ telescopic ส่วนด้านหลังเป็นแบบ swing arm พร้อมโช้คคู่ ช่วยรองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีในถนนที่ขรุขระ Honda ยังให้ความสำคัญกับระบบความปลอดภัย โดยติดตั้งระบบเบรกหน้าและหลังเป็นดรัมเบรก ซึ่งแม้จะไม่ทันสมัยเท่าดิสเบรก แต่ก็ให้ประสิทธิภาพเพียงพอกับความเร็วระดับของรถรุ่นนี้ และยังช่วยลดต้นทุนการบำรุงรักษาอีกด้วย ในด้านไฟส่องสว่าง CD70 ปี 2026 มาพร้อมกับไฟหน้าแบบฮาโลเจนที่ให้ความสว่างเพียงพอในเวลากลางคืน และไฟท้ายถูกออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยขึ้นเล็กน้อย พร้อมกับไฟเลี้ยวแบบแยกชิ้นสไตล์คลาสสิก ถังน้ำมันมีความจุอยู่ที่ประมาณ 8.5 ลิตร ซึ่งเพียงพอต่อการเดินทางไกลโดยไม่ต้องแวะเติมน้ำมันบ่อย นอกจากนี้ยังมีเบาะนั่งที่ออกแบบใหม่ให้รองรับกับสรีระผู้ขี่มากขึ้น พร้อมบุนุ่มเพื่อความสบายในการขับขี่ระยะไกล Honda CD70 ปี 2026 ยังคงเป็นรถที่เข้าถึงง่ายราคาไม่สูงมากเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความเรียบง่าย ประหยัดและทนทานจุดแข็งของมันยังคงอยู่ที่ความประหยัดน้ำมัน ค่าใช้จ่ายในการดูแลต่ำและอะไหล่หาง่ายทั่วประเทศไม่ว่าจะใช้งานในเมืองหรือขับขี่ในชนบท CD70 ก็ยังคงตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว ในยุคที่หลายคนหันไปมองหารถที่มีเทคโนโลยีสูงขึ้น ฟีเจอร์ล้ำๆ Honda CD 70 ปี 2026 ก็ยังคงยืนหยัดเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่ต้องการความเรียบง่ายในชีวิตประจำวัน เป็นเหมือนเพื่อนคู่ใจที่พร้อมลุยไปกับเราในทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นฝนตกแดดออก หรือการจราจรติดขัดรถรุ่นนี้ก็ยังคงให้ความมั่นใจและความประหยัดในแบบที่หาได้ยากในยุคปัจจุบัน ถ้าคุณกำลังมองหารถที่เน้นการใช้งานจริง ประหยัดไม่จุกจิกและสามารถใช้งานได้ยาวนานโดยไม่ต้องกังวลเรื่องบำรุงรักษามากนัก Honda CD 70 ปี 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม